ร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยเซลล์หลายล้านล้านเซลล์ เซลล์เหล่านั้นจะมีความแข็งแรง ทำงานได้ดี และมีสัญชาตญาณในการป้องกันตัวเองได้ดีที่สุด ในช่วงแรกเกิดจนถึงอายุ 20 ปี หลังจากนั้นเซลล์ของเราก็จะเริ่มลดความแข็งแรง เริ่มทำหน้าที่บกพร่อง ร่างกายเริ่มเสื่อมถอย ทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่หัวใจ สมอง ผิว ตับ ไต ข้อกระดูก ปอด หลอดเลือด หรือตา เรียกชื่อโรคนี้ว่า NCDs นักวิทยาศาสตร์ยังได้ค้นพบอีกว่า โรคเหล่านี้เกิดจาก oxidative stress หรือความไม่สมดุลของร่างกาย หมายถึงร่างกายมีของเสีย หรืออนุมูลอิสระมากกว่าสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วร่างกายไม่สามารถสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้เหมือนเดิม เนื่องจากเซลล์ในร่างกายเสื่อมสภาพและอักเสบ ไม่ว่าเราจะพยายามรับประทานอาหารดีเพียงใด ผนังเซลล์ก็ไม่สามารถดูดซึมสารอาหารเข้าไป และไม่สามารถนำของเสียออกจากเซลล์ ส่งผลให้ DNA ไม่สามารถสร้างเซลล์ใหม่ได้ นักวิทยาศาสตร์หลายยุคได้พยายามหาวิธีการเติมสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นแบบวิตามิน เอนไซม์ herbs superfood superfruit โปรตีน mineral amino acid หรือ supplement แต่วิธีทั้งหมดที่กล่าวมานี้ สามารถลดอนุมูลอิสระได้เพียง1 ต่อ 1 โมเลกุลเท่านั้น ในขณะที่อนุมูลอิสระเกิดขึ้นในร่างกายมากถึงวันละ300,000ล้านล้านล้านโมเลกุล ในปี 1969 ดร.โจ แมคคอร์ด นักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัล Eliot Cresson Medal ผู้ได้ฉายาว่าเป็นบิดาของการต้านสารอนุมูลอิสระ ได้ค้นพบว่าในตอนที่เราเป็นวัยรุ่น ร่างกายของเรามีการสร้างภูมิคุ้มกันที่เรียกว่าเอนไซม์ SOD มีความสามารถลดอนุมูลอิสระได้ในอัตราส่วน1 ต่อล้านโมเลกุล นั่นก็หมายถึงว่า เมื่อใดที่เราสามารถทำให้ร่างกายกลับมามีความสมดุลได้อีกครั้ง ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เซลล์ของเราก็จะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม ไม่อักเสบและปกป้องตัวเองได้ หลังจากดร.โจ แมคคอร์ดได้ค้นพบเกี่ยวกับร่างกายของเราว่ามีการสร้างภูมิคุ้มกันเอนไซม์ SOD ในตอนที่เราเป็นวัยรุ่นแล้ว จึงได้พยายามหาวิธีที่จะทำให้ร่างกายของเรากลับมาสร้างเอนไซม์ SOD ได้ใหม่ เพราะการสร้างเอนไซม์ SOD นั้นเป็นหน้าที่ของเซลล์ที่จะต้องสร้างขึ้นมาเอง ไม่สามารถหาเอนไซม์ SOD มาบริโภค เพื่อให้ร่างกายนำไปใช้ได้ แต่การทำให้ร่างกายของเรากลับมาสร้างได้ จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด กว่า 40 ปีของการวิจัย ดร.โจ แมคคอร์ด ได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ตัวแรก ที่ชื่อว่า Protandim Nrf2 Activates เป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าไปสร้าง SOD เพื่อมากำจัดอนุมูลอิสระ มีความสามารถเข้าไปกระตุ้นยีนและโปรตีนกลุ่มหนึ่งในเซลล์ ที่เรียกว่า Nrf2 มีหน้าที่เป็นตัวควบคุมในการล้างพิษ หรือกำจัดสารอนุมูลอิสระ รวมทั้งการต้านการอักเสบเรื้อรังให้กลับสู่ปกติ และปกป้องเซลล์อื่นๆ เมื่อใดก็ตามที่เราสามารถกระตุ้นเซลล์ Nrf2 ได้ ร่างกายก็จะกลับสู่สมดุลอีกครั้ง ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองที่ได้รับการค้นคว้าและพัฒนามาคล้ายกัน มีชื่อว่า Protandim Nrf1 สารนี้มีความสามารถเข้าไปกระตุ้นไมโตคอนเดรีย หรือโรงสร้างพลังงาน High Energy หรือ ATP ให้เซลล์กลับมาทำงานได้ การทำงานของโปรแทนดิมในร่างกายมนุษย์ ถือเป็นวิทยาศาสตร์แขนงใหม่ ในการใช้สารอาหารไปกระตุ้นยีนในร่างกาย ที่เราเรียกว่า Nutrigenomics